สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้ ห้าถ้วย สี่ดาบ The Lover 10เหรียญ สองดาบ Steadfastness Innocence Perseverance Plant the seed Joy and Delight โอเค เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ เรามองเป็นว่าในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังอยู่ ที่คุณกำลัง สูญเสียหรือกำลังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างกับบางเรื่องอยู่อะค่ะ แล้วคุณคิดว่า คุณน่ะ จะไม่สามารถ เดินต่อไปได้ ไม่สามารถ move on ได้ ไม่สามารถละทิ้งเรื่องราวเหล่านี้ได้ ปล่อยวางไม่ได้ ทำใจไม่ได้ มันจะไม่เป็นแบบนั้น วันดีคืนดี คุณจะมีแรงฮึด คุณจะมี ภาวะที่เหมือนกับ ปลงตก คิดได้ สงบนิ่ง ได้สติ ได้ปัญญา แล้วก็ เหมือนตื่นขึ้นมาเลยอะเหมือนตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่อะ ก่อนนอนอาจจะนอนร้องไห้น้ำตาเปียกหมอน แต่พอตื่นขึ้นมา คุณหายเจ็บปวดคุณไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเป็นคนใหม่เลยอย่างนั้นอะ อาจจะเพราะบางคนเนี่ยร้องไห้มานานแล้วหรือเสียใจกับเรื่องนี้มานานแล้ว นะคะมันมีเรื่องของความเสียอกเสียใจเรื่องของความผิดหวังเศร้า บางคนเสียน้ำตาไปเยอะแล้วอ่ะ เสียน้ำตาไปเยอะแล้ว และตัวคุณเองอ่ะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าคุณจะผ่านจุดนี้ไปได้คุณจะผ่านปัญหา เรื่องเนี้ยในชีวิตของคุณไปได้เพราะคุณรู้สึกว่า คุณเจ็บปวดมาก คุณไม่ไหวแน่ๆอ่ะยกตัวอย่างถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่มีทางลืมคนคนนี้ได้เลยเนี่ยคุณคิดถึงเขามาเป็นปีๆแล้วอ่ะคุณเจ็บปวดกับเขามานานแล้วสะสมมานานแล้วแต่คุณก็ไม่เคยตัดเขาไปได้เลยมันเจ็บมันคิดถึงร้องห่มร้องไห้ คุณไม่สามารถขาดเขาได้เลยขาดเขาคุณอยู่ไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือคุณเชื่อแบบนั้นเลยอ่ะแต่อยู่มาวันหนึ่งซึ่ง เรามองว่าไอ้จุดเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ใช่ว่า ปุบปับเปลี่ยนนะแต่มันเหมือนกับมันผ่านระยะเวลามานานแล้วอะที่คุณอยู่ในสภาวะนี้ คุณอยู่กับเรื่องเดิมๆเรื่องผิดหวังเรื่องซ้ำๆเนี่ยเรื่องเนี้ยมานานแล้วอะนะคะ ทีนี้มันถึงเวลาที่คุณจะ ตื่นรู้หรือได้พลังได้ power ของคุณกลับคืนมา อยู่ๆไอ้ความรู้สึกเหล่านั้นอะมันก็จางไปเองมันหายไปเอง อยู่ๆคุณก็ไม่ร้องแล้ว ไม่เสียใจแล้ว นานๆถึงจะ รู้สึกสะกิดใจขึ้นมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณจะกลับมามีชีวิตแบบใช้ชีวิตได้แบบปกติมากขึ้น อย่างนั้นเลย อยู่ๆก็เข้มแข็งขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละ นะคะ อ่ะไอเรื่องเสียใจเรื่องอะไรต่างๆมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะเนี่ย หลังจากนี้คุณจะมีความสุขแบบมันพลิกอะมันพลิกไปหมดเลยอะมันพลิก จากหน้ามือหลังมือนะคะ ความทุกข์ความเศร้าหายไปหมดเลย กลับมาเป็นคนใหม่มีความสดใส แล้วก็ อีกเรื่องนึงที่เห็นนะคะก็คือในเรื่องของ การเงินที่โดดเด่น คุณอาจจะผิดหวังเสียใจเรื่องอะไรมาแต่ว่าคุณกำลังจะได้ ได้รับเงินก้อนโต หนึ่งนะ เป็นเงินก้อนโต สอง เป็นในเรื่องของ ทรัพย์สิน ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เช่นบ้านที่ดิน อสังหา อะไรพวกเนี้ย หรือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง อาจจะเป็นมรดกตกทอด อะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคน อาจจะขายบ้าน ขายที่ดิน แล้ว ขายได้ราคาดี ดีกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย คือได้เงินก้อนโตอ่ะ มันจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาค่อนข้างดีเลยทีเดียว หรือว่าบางคนอาจจะได้จากการลงทุนทำงานทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย ลงทุนนานหน่อย ล้มลุกคลุกคลานมานาน แต่สุดท้ายอยู่ๆมันถึงเวลาของมันอะ มันก็ปังขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย เช่น คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วแบบขายของอะสมมุติคุณขายของ ขายมาเป็นปีแล้ว เริ่มธุรกิจมาเป็นปีแล้ว มันไม่เห็นจะปังเลย มันไม่มีลูกค้า ไม่เห็นมีใครซื้อ ไม่เห็นมีใครสนใจ มันดูแบบ ดูจะล้มไม่เป็นท่าแล้วล่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ยังพยายาม ยังอดทน ยังพยายามจะขายต่อไปนะคะ สุดท้ายอยู่ๆ มันจะแมส มันก็แมสขึ้นมาเฉยๆ ซะอย่างนั้นน่ะ แล้วมันก็จะสร้างรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำ อยู่ๆ มันก็งอกเงยของมันเอง มันเป็นจังหวะของคุณ เนี่ย ไอสิ่งที่คุณพยายามนักหนาค่ะ พยายามมาอย่าง ยาวนาน เรารู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันสองวันน่ะ แต่มันเหมือนกับคุณพยายามมายาวนานจนคุณรู้สึกท้อเลยแหละ คุณรู้สึกท้อ คุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามมาหนักหนาสาหัสเลย แต่มันไม่ประสบความสำเร็จสักทีจนคุณท้อ ท้อแล้วท้ออีก แต่ก็ยังไม่ปล่อยมือ สุดท้ายคุณจะเห็นดอกเห็นผล แต่เราขอเน้นไปที่เรื่องเงินนะ เรื่องของเงิน เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ แล้วพอคุณได้อะคุณได้รับสิ่งเนี้ย คุณได้ประสบความสำเร็จในสิ่งนี้ คุณเห็นผลงานของตัวเองอะ คุณจะมีความสุข คุณจะรู้สึกว่าไอ้ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปอะ มันไม่สูญเปล่า ทำแล้วมันได้ผล ทำแล้วมันดีกว่าที่คิดด้วยซ้ำ โดดเด่นในเรื่องของเงิน แต่อาจจะไม่ค่อยเด่นในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ไม่เป็นไร เอาเงินไว้ก่อนนะ ไม่มีแฟนไม่เป็นไรอยู่ได้ แต่ไม่มีเงินนะอยู่ยาก <laughs> ให้คิดแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ เอาเงินไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวแฟนเนี่ยค่อยหาใหม่ พอมีเงินแล้วคุณจะไปทำสวยทำหล่อยังไงก็ได้ แล้วค่อยๆหาใหม่ เอาให้เลิศกว่าเดิมนะ ท่องเอาไว้ เพราะฉะนั้น ลบเรื่องความรักทิ้งไปก่อน วางเรื่องความรักทิ้งไปก่อน ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจ ถ้ามัน toxic ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกแบบหดหู่ ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีกำลัง วางมันไว้ก่อนนะ แล้วมา ตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงิน เก็บเงิน สร้างเนื้อสร้างตัว พอคุณมีเงินแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะแบบไปทำสวยทำหล่อยังไงก็ได้ แล้วพอวันหนึ่งถ้าคุณสวยคุณหล่อแล้วเงินก็มีเนี่ยรวยด้วยอย่างเงี้ย คุณจะมีโอกาสเลือกได้เยอะ อาจจะได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ <laughs> ให้กำลังใจ ถือว่าให้กำลังใจกันนะ <laughs> บางคน ถ้าใครที่โสดอยู่แล้วมีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ แนะนำว่าให้ดูนานๆ ดูยาวๆนะคะ ถามว่าพอจะมีไหมดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พอจะมีใครเข้ามาไหม มันก็อาจจะมี มันดูเหมือนจะมี แต่ว่า แนะนำให้ดูยาวๆ อย่าเพิ่ง ไว้ใจใคร อย่าเพิ่งให้ใจนะ ตอนนี้ทำใจให้สบายนะคะ เรื่องอะไรที่เป็นทุกข์ เรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ก็วางทิ้งไว้ก่อน คุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมานะคะ บางทีคนที่ไม่ใช่ มันก็จะต้องมีเหตุให้ต้องออกไปอะเนาะ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อย่าไปเสียดายนะคะ วันหนึ่งคนที่ใช่ คนที่คู่ควรก็จะเข้ามา ถามว่า คุณจะมีคนของคุณไหม มีนะ มี อย่าเพิ่งไปคิดว่า เอ้ย หมดจากคนนี้แล้วจะไม่มีใคร มีอยู่นะ นะคะ อะไรที่มันจำเป็นต้องจบก็ให้มันจบ เศร้าได้แต่อย่านาน รีบลุกขึ้นมานะคะ รีบกลับมาดูแลตัวเองนะ แหวนเนี่ย มันมาในบริบทที่เรารู้สึกถึงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะ เราไม่ได้รู้สึกถึงในเรื่องของความรัก ไม่ได้มาในรูปแบบของว่า เอ้ย คุณจะได้แต่งงแต่งงานมั่นหมาย คือมันจะไม่ใช่เซอร์ไพรส์เรื่องนี้นะ บางคนเห็นแหวนขึ้นมา เอ้ย นี่มันแหวนแต่งงานหรือเปล่า ฉันจะได้แต่งงานหรือเปล่า มันไม่ใช่อ่ะ ในความหมายของไพ่ใบนี้มันมีหลายความหมาย แต่ในบริบทเนี้ยเรามีความรู้สึกว่ายังไงนะ ในคลิปนี้อ่ะ เรื่องความรักอ่ะยังไม่ปังยังไม่เลิศอยู่ดี เห็นไหม เพราะฉะนั้นแหวนวงนี้มันจะมาในความหมายของเรื่องของมีค่า ความมั่นคง นะคะ ความมีค่าเนี่ย ความเปล่งประกายในตัวคุณน่ะ เซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับมันจะมาในรูปของทรัพย์สินเงินทองมากกว่าในเรื่องของความรัก ความรักไม่ค่อยโดดเด่นเลย ไม่ใช่ไม่ค่อย คือค่อนข้างแย่ มันเหมือนแบบ lucky in game แต่ไม่ lucky in love อะ อารมณ์นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะถึงบอกว่า อะไรที่มัน toxic อะไรที่มันทำให้เราหดหู่อะ วางมันไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณผิดหวังเรื่องความรัก แล้วคุณจะผิดหวังตลอดไป จังหวะนี้เวลานี้มันอาจจะไม่ใช่โดดเด่น อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของความรัก นะ แต่มันอาจจะโดดเด่นในเรื่องของเงิน เราก็ไปคว้าเรื่องเงินไว้ก่อน เอาเงินไว้ก่อนนะคะ วันดีคืนดีอะดวงเปลี่ยนแล้ว ดวงความรักคุณก็จะดีขึ้น ถึงเวลานั้นความรักมันก็จะมาเอง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลนะคะ มันไม่ใช่อะไรที่จะอยู่กับเราแบบคงทนถาวรหรอก ไอ้ดวงแบบเนี้ย มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ